She Said สัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่กันที่สนามสุวรรณกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับค่ะ และก็ตอนนี้อุ๋ยยืนอยู่ที่หลุม แปด นะคะ ซึ่งวันนี้นี่นี่สังเกตผมนี่นะคะ มันเริ่มไม่เข้าที่แล้ว เพราะว่าลมค่อนข้างแรงนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเข้ากับธีมในวันนี้เลยนะคะ ก็คือการแข่งขัน The Open Championship ค่ะ แน่นอนว่าเมื่อนึกถึงการแข่งขัน The Open Championship เนี่ยก็มักจะนึกถึงช็อตที่ต้องใช้เป็นประจำนะคะ เพราะว่าเหมาะกับสภาพอากาศที่ลมก็แรงฝนก็ตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นช็อตประมาณน็อกดาวน์หรือว่าช็อตสามในสี่นะคะ เพราะว่าต้องการที่จะลด สปินของลูก เอาลูกให้มันต่ำลงมานะคะ ลดสปินของลูกทำให้ควบคุมง่ายนะคะ ในสถานการณ์ที่ลมแรง อุ๋ยก็เลยนึกถึงช็อตช็อตนี้ที่ใช้เป็นประจำในการแข่งขัน The Open Championship รวมถึงอยากจะเอามาฝากคุณผู้ชมด้วยถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสไปลงเล่นแข่งขันในรายการนี้นะคะ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะได้ใช้ช็อตช็อตนี้อยู่บ่อยครั้งแหละ เพราะว่าก็อาจจะเจออย่างวันนี้เนี่ยที่สนามสุวรรณก็ลมแรงเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะสามารถใช้ในระยะเรียกว่า in between yardage ก็คือแบบบางทีก้ำก้ำกึ่งกึ่งเอ๊ะจะเหล็กแปดหรือเจ็ด เจ็ดหรือหกนะคะ เราก็สามารถใช้ swing knock down หรือว่าสามในสี่เนี่ยได้เหมือนกันนะคะ เอ่อ เพราะว่าบ่อยครั้งเราไม่ได้จะสามารถที่จะคำนวณออกมาแล้วเป็นเหล็กแปดเป๊ะๆเจ็ดเป๊ะๆตลอดเวลาใช่ไหมคะ อีกอย่างหนึ่งการที่เราสามารถเล่นช็อตน็อกดาวน์ได้ดีเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยคุ้นเคยกับวงสวิงและมีความเข้าใจวงสวิง เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องตีเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งไปนะคะ การที่เรามีสวิงประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันทำให้สวิงควบคุมได้ง่ายนะคะ ทำให้ทำซ้ำได้ง่ายนะคะ สามารถเล่นได้ในทุกๆสถานการณ์ไม่ว่าจะยากจะง่ายจะกดดันแค่ไหนเราสามารถดึงเอาสวิงน็อกดาวน์แบบนี้มาใช้ได้นะคะอ่ะทีนี้พูดไปเยอะแล้วว่าสวิงน็อกดาวน์สามในสี่เอ๊ะมันทำยังไง อย่างที่ชื่อมันบอกแหละค่ะสามในสี่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป๊ะ แต่ว่ามันก็เอาเป็นว่ากลมๆนะคะ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าขึ้นประมาณสามในสี่ ห้าในหก อะไรก็แล้วแต่นะคะที่คุณเรียก แต่ว่าจะไม่ต้องขึ้นสุดสวิง การที่เราฝึกไม่ขึ้นสุดสวิงเนี่ยมันทำให้เราแก้ปัญหา over swing เราจะไม่มีปัญหานี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราขึ้นสวิงไม่เกินเอ่อ parallel เนี่ยหรือว่าสั้นกว่า parallel เนี่ยมันก็จะทำให้ควบคุมได้ง่ายนะคะ อีกอย่างหนึ่ง transition ก็คือจากขึ้น back swing เป็น down swing เนี่ยมันก็จะควบคุมได้ง่ายเช่นกัน ดีกว่าขึ้นไปแทนที่มันจะหยุดอยู่แค่นี้มันเลยเลยเลยไปอีก เราก็ต้องจัดจังหวะใหม่ใช่ไหมคะ เพราะว่าขึ้นไป เอ๊ะ จะต้องลงแล้วยังยังไม่สุดไปอีก แล้วกว่าจะค่อยๆดึงลงมาอีกเนี่ยมันก็จะต้องเพิ่มเวลาในการสวิง เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถสวิงสามในสี่ได้ มันก็จะกระชับนะคะ แล้วก็ควบคุมได้ง่ายนะคะ ทีนี้เวลาฝึกเนี่ยต้องตั้งใจเลยว่าขึ้นมาแค่นี้จริงๆ คือ บอกเลยว่าถ้าให้คุณฝึกขึ้นสั้นเนี่ยมันจะทำยากเพราะว่าเราคุ้นเคยจริงๆกับการที่มันจะขึ้นไปเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นสวิงมาขึ้นช้าๆพอขึ้นช้าแล้วมันจะคุมง่ายนะคะแล้วก็หยุด ต้องหยุดบอกตัวเองว่าหยุดเพราะถ้าไม่หยุดเนี่ยมันจะไปต่อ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  นะคะเพราะฉะนั้น ขึ้นมา หยุดกึก แล้วค่อยลงนะคะก็จะเป็นการ เตือนตัวเองว่าสามในสี่ก็สามในสี่จริงๆแล้วรับรองว่า ถ้าไปถ่ายวิดีโอเนี่ย มันจะไม่มันจะไม่สั้นแค่นี้หรอกนะคะมันจะไปอีกนิดนึงแล้วก็เผลอๆก็จะ parallel พอดีขนานพอดีข้างบนซึ่งเป็นวงสวิงที่ถูกต้องนะคะ อ่ะ มาลองตีจริงกันดูขึ้นสามในสี่หยุด แล้วก็ ตีนะคะ จะเห็นว่า เมื่อกี้อุ๋ยตัวเองเนี่ยความรู้สึกว่าหยุด แบบนานมากแต่ว่าถ้าถ่ายวิดีโอนะคะจะเห็นว่าจริงๆแล้วก็จังหวะก็ smooth ดีนะคะซึ่งซึ่งเป็นปัญหาของนักกอล์ฟหลายคนเลยคือสวิงเร็วเกินไปเพราะฉะนั้น ตัวเองต้องบอกว่าหยุดนะคะแต่ในความเป็นจริงไม่ต้องกลัวมันไม่ได้หยุดขนาดนั้นนะคะถ้าถ่ายวิดีโอมันจะ smooth ค่อนข้างดีทีนี้สำหรับใครที่มีปัญหานะว่า ยังไงมันก็ขึ้นเยอะอยู่ดีนะคะก็ใช้ผ้าขนหนูได้นะคะอันนี้ นี่มาของโปรอุ๋ยเองโคโม <laughs> มาเชียร์กันถึงขอบสนามเลยอ่ะก็ใช้เขาหน่อยเนาะนี่ผ้าขนหนูนี่สามารถเป็น drill ที่ ช่วยฝึก connection ระหว่างแขนกับตัวเนี่ยถ้าใช้ drill ผ้าขนหนูเนี่ยยังไงก็ไม่ overswing แน่นอนเพราะไม่มีทางที่จะไปได้นะคะ นี่ง่ายๆเลยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆต้องเตือนตัวเองว่าขึ้นไปแล้วหยุดเพราะมันจะทำให้เรา ควบคุมการขึ้นได้นะคะ อย่างที่เห็นนะคะว่าการฝึก สวิงน็อกดาวน์หรือว่าสามในสี่แบบนี้เนี่ยก็จะทำให้วงสวิงมี connection มากขึ้นแขนกับตัวนะคะแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของ over swing แน่นอนนะคะแล้วก็อย่างที่บอกสามารถเป็นวงสวิงที่ทำซ้ำได้ง่ายควบคุมได้ง่าย ระยะที่อยู่ระหว่างเหล็กสองเหล็กก็สามารถใช้วงสวิงแบบนี้ได้เช่นกันค่ะ
ช่วง He said She said สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง